เพื่อให้ง่ายต่อการที่เพื่อนๆไปตรวจสอบนะว่าตัวเองมีแผนที่ทางความคิดของแฟนเราหรือยัง เยอะมากพอหรือยัง ผมมี 20 คำถามที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนี่ครับ 20 คำถามนี้เป็น 20 คำถามจากกูรูด้านความรักของโลก ชื่อว่าดร.จอห์น กอตแมนนะครับ ถ้ามีหรือใช่เนี่ยก็ให้ตัวเอง 1 คะแนน แต่ถ้าไม่ใช่ไม่มี อันนี้ก็คือ 0 คะแนน ถ้าหากว่าใครที่เกิน 10 แปลว่าโอเค ผ่านเกณฑ์เบื้องต้นคุณเนี่ยรู้จักแฟนคุณดีพอ สามารถที่จะต่อยอดไปสู่ความรักที่ยั่งยืนและยืนยาวได้ง่ายกว่าคนที่ตอบคำถามได้ต่ำกว่า 10 ข้อนั่นเอง ข้อแรกคือ คุณสามารถบอกชื่อเล่นเพื่อนสนิทของแฟนคุณได้หรือไม่ ถ้าได้ 1 แต้มครับ ถ้าไม่ได้ 0 แต้มครับ ข้อ 2 ครับ คุณสามารถบอกความเครียดที่แฟนคุณเผชิญอยู่ในปัจจุบันได้หรือไม่ครับ ถ้าได้ให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าไม่ได้ 0 แต้มครับ ข้อ 3 คุณ สามารถบอกชื่อ คนที่ทำให้แฟนคุณไม่พอใจ หรือทำให้แฟนคุณโกรธ คนล่าสุดได้หรือไม่ครับ คนที่ทำให้แฟนคุณโกรธอ่ะ คนล่าสุดนะ เอาคนล่าสุดนะ ได้ไหม บอกชื่อคนนั้นได้ไหม ถ้าบอกได้ให้ตัวเอง 1 คะแนนครับ ถ้าบอกไม่ได้ให้ตัวเอง 0 ครับ ข้อ 4 นะครับ คุณสามารถ เล่าชีวิตในฝันของแฟนคุณได้ไหมครับ ถ้าเล่าได้นะครับ ให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าไม่ได้ก็ 0 แต้มครับ ข้อ 5 นะครับ คุณเข้าใจหรือว่ารู้จักความเชื่อทางศาสนาของแฟนคุณน่ะ ได้เป็นอย่างดี หรือไม่ครับ ถ้าเรารู้ตอบ 1 ครับ ถ้าไม่รู้ตอบ 0 ครับ ข้อ 6 คุณสามารถเล่าปรัชญาพื้นฐานในการดำรงชีวิตของแฟนคุณได้ไหมครับ ถ้าคุณรู้คุณให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าคุณไม่รู้ให้ 0 ครับ ข้อ 7 ครับ คุณสามารถบอกชื่อญาติที่แฟนคุณชอบน้อยที่สุด ได้ไหมครับ ถ้าใครตอบได้ก็คือให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าใครบอกไม่ได้ก็ให้ตัวเอง 0 แต้มครับ ข้อที่ 8 นะครับ เพลงโปรดของแฟนคุณคือเพลงอะไร ถ้าคุณรู้คุณให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าคุณไม่รู้คุณให้ตัวเอง 0 แต้มครับ ข้อ 9 ครับ คุณสามารถบอกรายชื่อหนังที่แฟนคุณชอบมากที่สุด 3 เรื่องแรกได้ไหมครับ ถ้าได้ให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าไม่ได้ให้ตัวเอง 0 แต้มครับ ข้อ 10 ครับ แฟนคุณรู้ไหม ว่าคุณ กำลังมีความเครียดกับเรื่องอะไรในปัจจุบันอยู่ ถ้าคุณคิดว่าแฟนคุณรู้ คุณให้ตัวเอง 1 แต้มครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าแฟนตัวเองไม่รู้ ให้ตัวเอง 0 แต้มครับ ครึ่งหลังแล้วข้อที่ 11 นะครับ คุณรู้ไหม ว่าช่วงเวลาที่แสนพิเศษของแฟนคุณ 3 อันดับแรก คือช่วงเวลาไหนบ้าง ถ้าคุณรู้คุณให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าคุณไม่รู้ให้ตัวเอง 0 แต้มครับ ข้อที่ 12 คุณสามารถบอกได้ว่า ความเครียด ที่สุดในวัยเด็กของแฟน คือเรื่องอะไร ถ้าคุณรู้นะครับ คุณให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าคุณไม่รู้คุณให้ตัวเอง 0 แต้มครับ ข้อที่ 13 คุณสามารถบอกได้ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดของแฟนคุณหรือของชีวิตแฟนคุณ ถ้าตอบได้คุณให้ 1 ถ้าตอบไม่ได้คุณให้ 0 ครับ ข้อที่ 14 ครับ คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่แฟนคุณกังวลอยู่ในปัจจุบัน ถ้าคุณรู้คุณให้ 1 ครับ ถ้าคุณไม่รู้คุณให้ 0 ครับ ต่อมาครับข้อที่ 15 แล้วนะครับ แฟนคุณ รู้จักเพื่อนของคุณไหม ถ้ารู้ ให้ 1 ครับ ถ้าไม่รู้ให้ 0 ครับ ข้อที่ 16 ครับ คุณรู้ไหม ถ้าหากว่าแฟนคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แล้วแฟนคุณจะเอาเงินไปทำอะไร ถ้ารู้ตอบ 1 ครับ ถ้าไม่รู้ตอบ 0 ครับ ข้อที่ 17 คุณสามารถ เล่าความประทับใจแรกหรือว่า first impression ของคุณที่มีต่อแฟนคุณได้หรือไม่ครับ พูดง่ายๆว่าคุณน่ะสามารถจำโมเมนต์แรกความประทับใจแรกที่คุณ มีต่อแฟนคุณได้หรือเปล่าครับ ถ้าคุณจำได้คุณเล่าได้ คุณให้ตัวเอง 1 แต้มครับ ถ้าคุณลืมไปแล้วเหตุการณ์นั้นคืออะไร ให้ตัวเอง 0 แต้มครับ ข้อที่ 18 ครับ คุณได้ถามแฟนคุณเสมอ ว่าตอนนี้แฟนคุณ ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง อธิบายเป็นภาษาพูดให้เข้าใจง่ายๆเนาะคือเราถามแฟนเราประจำแหละว่าตอนนี้ชีวิตเธอเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง ถามกันเสมอๆถ้าคุณถามแฟนคุณเสมอๆคุณให้ตัวเอง1แต้มครับ ถ้าคุณไม่ค่อยได้ถามเรื่องแบบนี้เลย หรือไม่เคยถามเลย อันนี้ให้ตัวเอง0แต้มครับ ข้อที่19คุณคิดว่าแฟนคุณรู้จักคุณดีไหม อีกทีนะครับมันสั้นๆนะครับ คุณคิดว่าแฟนคุณน่ะ รู้จักตัวคุณดีไหม ถ้าคุณคิดว่าแฟนคุณรู้จักตัวคุณดี คุณให้ตัวเอง1แต้มครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าแฟนคุณน่ะ ไม่ค่อยรู้จักอะไรตัวฉันเลย อันเนี้ยให้ตัวเอง0แต้มครับ ข้อที่20ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ แฟนคุณ รู้ว่า แรงบันดาลใจหรือความหวังที่สำคัญของคุณคืออะไร อีกทีนะครับ อะไรคือแรงบันดาลใจที่สำคัญของคุณ อะไรคือความหวังที่สำคัญของคุณ คุณคิดว่าแฟนคุณรู้ไหม ถ้าหากว่าคุณคิดว่าแฟนคุณรู้ คุณให้ตัวเอง1แต้มครับ แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่าแฟนคุณไม่รู้อะไรเลย แรงบันดาลใจของฉันคืออะไร ความหวังของฉันคืออะไร ถ้าหากว่าคุณคิดว่าแฟนไม่รู้ คุณก็ให้ตัวเอง0แต้มครับ เป็นยังไงบ้างครับ คิดว่า 20 ข้อนี้ คุณนิพาได้ 17 คะแนนเลย โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยครับ คุณปนัดดาได้ 4 เองค่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่าจะกี่คะแนน ผมว่าไลฟ์นี้ มีประโยชน์กับทุกคนครับ ถ้าหากว่าได้น้อยกว่า 10 เราก็ลองมาโฟกัสครับ แปลว่าเราเนี่ยต้องฝึกพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างลึกซึ้ง มากขึ้นครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่งนะครับ แล้วก็ฝึกเล่าอะไรที่มันสำคัญสำคัญที่ทำให้แฟนเราอ่ะรู้จัก ความคิดของเรา รู้จักแรงจูงใจของเรา ไม่ใช่แค่ผิวเผินนะ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าชวนไปงานปีใหม่เนี่ยปีใหม่คืนนี้ แฟนคุณไม่ไป คุณรู้เลยว่าทำไมแฟนคุณน่ะ ไม่ไปงานปีใหม่ คุณจะรู้เลยว่าอ๋อเพราะว่าแฟนเราเนี่ย ไม่ชอบคนเยอะ แล้วก็แฟนเคยมีเหตุการณ์ขายหน้าขึ้นมาสักครั้งหนึ่งในวัยตอนช่วงสมัยวัยทำงานใหม่ๆ หรืออะไรแบบนี้คุณแบบมีดีเทลมีคลังข้อมูลของแฟนมากจนเก็ตเลยว่าไม่ไปไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเลย คือคุณเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งไงครับ แต่ถ้าหากคนที่เข้าใจแค่ผิวเผินว่า ก็เขาไม่ค่อยชอบคนเยอะๆแต่บางทีมันก็จะติดตะขิดตะขวงในใจคุณครับเขาไม่ค่อยชอบคนเยอะๆทำไมวะมันก็สนุกจะตายไปคนเยอะก็ดีกว่าแฟนเรานี่มันไม่ค่อยจะได้เรื่องเลย เจอผู้คนซะบ้างอะไรแบบเนี้ย คุณพอเห็นภาพไหมครับคุณอาจจะแค่คิดว่ารู้จักแฟนคุณแล้วแต่คุณ keyword ผมให้ไป คุณต้องสามารถรู้แรงจูงใจ ในการตัดสินใจของแฟนคุณได้ที่ฉันไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ไม่ค่อยชอบกินอันนี้ไม่ค่อยชอบไปตรงนี้ไม่ค่อยชอบทำแบบนี้เพราะคุณมีแรงจูงใจอะไร คุณมีเหตุการณ์อะไรในวัยเด็กในวัยที่ผ่านมา จนทำให้คุณเนี่ยหล่อหลอมคุณมาเป็นแบบนี้ คุณเล่าให้แฟนคุณฟังครับ และคุณทั้งคู่ฝึกที่จะแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ครับ